โอเค นะครับทุกคนก็ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะยินดีต้อนรับ เข้าสู่รายการ โรมบอก อี เอ้ยยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการน้ำชาเลิฟวิต้าและหนุกกลนั่นนะ เร็วเร็ว เร็วเร็วสินี่ฉันตายจะแย่อยู่แล้วนะ ฉันจะไปหาเธอ เดี๋ยวนี้ล่ะ ฉันรอเธออยู่ เธอไม่เห็นหรือไง ฉันเห็นแล้วนะ นายอย่ารีบฉันได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ โอเคนายงั้นเดี๋ยวฉันจะไป เดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะ ฉันคิดว่า อะไร ทุกคนอ่านที่ ตรงนี้ ไม่ต้อง เดี๋ยวสิพวกนาย รอฉันด้วยสิ พวกเธอ ไม่รอฉันเลย ที่เธอไม่รอฉันล่ะ เรื่องนั้นฉันขอโทษเพราะว่าฉันน่ะ ดูผิดไหม อ๋อได้อย่างนั้นรอดไป แม่ รอดซะอย่างเดียวเลยนะฉันไปแล้ว เดี๋ยวสิทุกคน เดี๋ยวก้อยตัดต่อเสียง เขาโดดแบบนี้กันอย่า เดี๋ยว ไม่นะ โอ้ไม่เอื้อ เดี๋ยวสิ ถึงด่าน40แล้ว แล้วดูมัน แม่ ที่พวกเองชาร์จกันได้เหรอ เอื้อ เดี๋ยว เดี๋ยวสิทุกคน แอะยังอีก ยา แล้วดูมัน แล้วดูเธอ ดูเธอคนนี้นะ เอื้อ แล้วดูนายคนนี้ เอื้อ เอื้อ เดินห้ามกระโดด แล้วมันเดินต้องกระโดดปลานายอ๋อใช่อะนะเธอ ฉันลืมไปน่ะ ไปละไม่รอแหละไป เอ้ยเธอ เธอหลอกกันด้วยนี่เธอไม่หลอกกันเลยอ่ะเอือ คนสร้างเป็นอะไรวะ อะไรอะ อะไรอะไรก็ตายอ่ะปะโถเอ้ย เอ้ย ไอ้คนสร้างแบบบ้าน เดี๋ยวตบหัวปิ้มเลย ไม่รู้มัน เมื่อลำบาก ก็จะรู้ว่าเขาจริงใจ เมื่อเสียใจ ก็จะเห็นว่าใครรักเราจริง การอยู่คน การอยู่ลำพังบางครั้งมันก็ดีจะทำอะไร ยังไง ไปไหนก็ได้ คิดสว่าเริ่มต้นชีวิตไม่คำ ลำพังคนเดียวก็นี้ในทบทวนได้หาคนรักที่นี่ละกูกวน ให้เธอเดิน ให้เธอเดินกับเขาแล้วเดินต่อไป ฉันรักเธอ ที่ฉัน นั้นมาแต่งเพลงนี้ ชีวิตของฉันมันมีแก่เธอ ที่รักที่แท้จริงอยู่ ฉัน อยากจะรู้ว่าเธอนั้นรักฉัน จริงหรือไม่ ฉันน่ะอยากเป็นคนที่สำคัญ กับเธอ ฉันรักเธอ และฉันอยากจะบอกเธอว่าฉันนั้นโนหนึ่งของกะ ไม่ร้องแม่งไงเบรก เอื้อ เพื่อ เอื้อ การอยู่ลำพังบางครั้งมันนดีจะทำอะไร ไปไหนก็ได้ ฉันรู้ว่าเธอนั้นรักฉัน เพราะรักที่แท้จริงนั้นมันอยู่หนใด รักที่แท้จริงนั้นมันอยู่หนใด ก็ไม่ยอมบอก กับฉัน
เดี๋ยวได้ที่แปดวะเลยพิม
กับฉัน โอเค นะทุกคน ก็ต้องขอจบคลิปกันเป็นเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม
ไปทำการบ้านเลยลูก
ก็คือน้อง FC ผมออกไปหมดแล้วนะครับผม ก็บ๊ายบายครับทุกคน
ไปทำการบ้านเลยลูก
แบ๊
ไปทำการบ้านเลยครับ ไปลูก